นี่ มันของเราที่ปลูกไว้ เราจะ ทำบวชมันมือเสือ กับบวชกล้วยนะคะ นี่ เราจะไปล้างกัน ตรงนี้เราก็จะเก็บไว้ปลูกนะคะ พี่เจนี่ก็เอาไว้ เราก็จะมา เอาเปลือกออก มันลื่นมากเลยนะคะนี่ มันมือเสือมันลื่นมากเลย <laughs> ล้างออกไป ก็ทำชิ้นตาม ตามใจที่เราชอบเลยนะคะ <laughs> ถ้าเราทำชิ้นเล็กเกินไป อ้า เวลาต้มมันจะเละ เพราะว่า เวลามันสุกมันจะแบบ เนื้อออก ฟูๆนิดนึง อ่ะ ตกพื้น จะไปล้างก่อน โอ้ มันเป็นยางนะคะ นี่มันเป็นยาง นี่ล้างแล้ว ต้องทำชิ้นใหญ่ๆไว้ มันสุกเร็วมาก แล้วก็มันแบบ มันจะเละเกินไป เพราะว่าเราทำกินเองอยู่แล้วค่ะ จะทำแบบ ชิ้นอลังการงานสร้าง เออ อืม เสร็จแล้ว มันจะเป็นเมือกนะคะ เป็นเมือกแบบเนี้ย เราก็จะไปต้ม ให้เมือก มันออกนะคะ ให้เนื้อมันสุก แล้วเราค่อยไปใส่กะทิ รวมกับกล้วยนะคะ นี่ค่ะ เราไป ต้มให้มันสุกพอประมาณก่อนแล้วให้น้ำเมือกมันออกค่ะ กล้วยบ้านเรา กล้วยบ้านเรา นี่ค่ะ ลูกใหญ่เลย อืม น้าให้มาที่สวนของน้านะคะ ก็เลยจะมาทำกล้วยบวชชีไว้กินดีกว่า สุกกำลังพอดีค่ะ เนื้อกำลังแข็ง ยังไม่นิ่ม ก็จะหั่นเป็นสามส่วน หั่นสามส่วน ดูสิ กล้วยบ้านเราเองนะคะ ปลูกที่สวนของเราเอง จากสวนน้า <laughs> เราจะหั่นชิ้นใหญ่ๆ เพราะว่าเราอินดี้นะคะ ก็จะได้ยินเสียงดังตลอดคลิป เพราะว่าข้างร้านเราเป็น ข้างหลังร้านเรามีคอมแอร์อีกร้านหนึ่งนะคะ เขาเปิดแอร์ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ก็จะเสียงดังแอร์ คอมแอร์นิดนึงอืม เสร็จแล้ว เนื้อสวยเนาะ เดี๋ยวเอามาใส่อีกสัก สองสามลูกอีกหวีหนึ่ง กำลังหามพอดี หั่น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  แต่ว่าก็จะเก็บไว้อยู่ เอาแค่ที่มันสุกเหลือง ใส่อีกสักสองสามลูก ก็จะแกะออก โอเค พอ ตัวนี้เอาไว้กินสุก ลูกอ้วนมาก โอ้ หม้อเดือดแล้ว ดูสิ โอ้ยร้อน เดี๋ยวเละนะคะ ต้มพอประมาณพอให้เขาสุกพอ เดี๋ยวเละ มันสุกหรือยังอ่ะ เดี๋ยวดูอ่ะ ยังไม่สุกแป๊บนึง ตอนนี้ก็จะรู้สึกว่า ยางมันจะออกแล้วนะคะ เราก็จะต้มไม่สุกเท่าไหร่ ต้มพอให้ยางมันออก เดี๋ยวรสชาติเสียหมดนะคะ โอเค เราก็จะ พักก่อน ใส่ เกลือ อืม ใส่น้ำเปล่าไม่เยอะนะคะ เพราะเราจะต้องใส่กะทิลงไป อืม เราก็จะตัก มันที่ต้ม อันนั้นออกแล้วใส่ไป ที่ต้มน้ำยางมันออก น้ำเมือกมันออกนะคะ ใส่ลงไปเลย เรามักแบบใดเราก็ใส่ลงไปเลยเด้อค่ะบาดนี้ มักหวานหลายหวานน้อยก็ใส่ลงไปเลย อืม อืม สุกแล้วนะคะ มันสุกแล้ว ถ้าต้มมากกว่านี้มันจะเละ เราก็ ใส่ กล้วยลงไปเลย นี่ จะเละแล้ว <laughs> เห็นไหม มันจะเละแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก มันจะแบบเหมือน กลายเป็นน้ำซุปไปเลย น้ำกะทิ ที่เราเวลาเราซดแล้วมันแบบ มีเนื้อมันปะปนอะไรมา นี่ เดี๋ยวให้กล้วยสุกก่อน อืม ใส่น้ำตาลเลยนะคะ เพราะว่า กล้วย กล้วยน้ำว้าเขาสุกแป๊บเดียว ใส่น้ำตาลตามความชอบเลยนะคะ อันนี้ก็จะทำไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ หรือว่าหวานมาก <laughs> เออ เออ อืม อืม แต่ที่แน่คือมัน มันเละแล้ว <laughs> แต่ก็เราทำกินเอง เราก็ชอบอยู่แล้วแหละ เวลาซดมันก็จะแบบมีเนื้อ สักๆของเนื้อมัน ลงไป อร่อย มักแบบใดเฮ็ดแบบนั้นค่ะ แซ่บเบิด คันเรามักเฮ็ดมักกิน นี่ ปิด ปิดฝาไว้แป๊บนึง ปั๊บ น่าจะหวานมากเลย ใส่น้ำตาลครึ่งกิโล อืม หวานพอดี มันก็จะสุกแล้วนะเนี่ย เวลาเรากินส้มตำ เราทำของหวานใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็จะเย็นชื่นใจ อันนี้ก็จะใส่กะทิให้หมดเลย แล้วเราก็ ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ไม่ให้กะทิแตก อืม พอใส่น้ำกะทิลงไปก็จะหวานพอดี ตอนนี้หวานแบบไม่ใช่หวานพอดี ก็จะหวานไม่มากเท่าไหร่ อืม โอเค เสร็จแล้ว กล้วยบวชชี บวชมันรวมมิตรของเรา อืม อืม นี่ ชิ้นโตๆ เดี๋ยวให้เดือดอีกสักนิดหนึ่งก็จะเสร็จเลยค่ะ เอาคนละฝา เฮ้ย